เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2554 ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย เปิดตัวโครงการให้...ด้วยหัวใจ และเปิดตัวพรีเซ็นเตอร์โครงการ โดยมีนายแผน วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา ประธานกรรมการโครงการ และนายแพทย์วิศิษฐ์ ทิตวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยร่วมด้วย พร้อมทั้งคณะบุคคล ศิลปินดารา และผู้นำทางสังคมจากภาครัฐและเอกชน จากทั้ง 3 หน่วยงานได้แก่ ข้าราชการตำรวจ ทหาร ข้าราชการพลเรือน นักธุรกิจ และศิลปินดารา ร่วมรณรงค์เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา ด้วยการร่วมบริจาคอวัยวะ ให้ประชาชนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริจาคอวัยวะ และช่วยสร้างทัศนคติที่ดีต่อการบริจาคอวัยวะ ให้...ด้วยหัวใจ
การทำความเข้าใจที่จะมีผู้ให้ คุณแม่จะขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มีโอกาสที่จะมาทำมหากุศลร่วมกันนะคะ การให้อวัยวะของเราเนี่ยนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างคนที่มีความสุขที่นึกถึงการให้ครั้งนี้ทีไร ใจของเราก็เติบโตเต็มอิ่มอยู่ด้วยความสุขที่เห็นว่าถ้าชีวิตของเราไปเป็นประโยชน์กับอีกหนึ่งชีวิต และไม่ว่าเราจะตายไปแล้ว แต่อวัยวะนั้นจะยังเติบโตและยังเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งที่เราไม่ได้เลือกปฏิบัติ และนั่นคือการอุทิศส่วนกุศลที่ดีที่สุดสำหรับเราที่จะตายไปด้วยค่ะ อย่าอยู่อย่างตายทั้งเป็น และมาช่วยกันอย่าให้คนที่รอคอยมีชีวิตที่รอคอยนาน ไม่ว่าเราจะคืนไม่ฝืนไว้เมื่อไหร่ก็ตาม จงคืนด้วยจิตที่คิดจะให้เช่นนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นการทำแล้ว เราได้ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ ทำให้ท่านมีความสุข เพราะยิ้มของเราที่เป็นสุขเช่นนี้นะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ
ผมไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็ขณะที่ลาดตระเวนอยู่ก็โดนระเบิดนะครับทำให้ ตอนนั้นก็บาดเจ็บสาหัสทั้งตัวนะครับ ก็มีหัวแตกกระดูกสันหลังหักซี่โครงหักขาหัก แล้วก็กระดูกเท้าแตกนะครับ ก็เลยต้องเข้ารับการรักษาแล้วก็ผ่าตัดครับหลายครั้งก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดนะครับที่เราจะได้ เอาอวัยวะของเรา ให้คนอื่นได้ใช้ต่อหลังจากเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วครับก็อยากให้มาบริจาคด้วยกันเยอะๆนะครับ
เป็นการสร้างโอกาสในการรักษาและช่วยชีวิตผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะ โดยจะจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนร่วมแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2554 ณ บริเวณศาลาพักใจ หน้าศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดย 999 ท่านแรกจะได้รับเสื้อยืดโครงการเป็นของที่ระลึก โดยตั้งเป้าให้มีผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะในโครงการจำนวน 8,400 คน สุรกิจ พลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์ พมรข่าว